มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เสียดายเหมือนกันที่เจาะไม่มาครับ เจาะไม่มาเสียดาย ก็ใครวิ่งใครรูดไปก็ได้เนาะก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับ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 ค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ สามสองศูนย์ห้าศูนย์ ครับ สามสองศูนย์ห้าศูนย์ เด่นสุดที่จับได้วันนี้คือ สาม ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาครับ ถ้ามีรบกวนดูให้ผมด้วยครับ อากาศเริ่มอุ่นๆนะครับ อุ่นๆมาสองวันแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ค่อยหนาวนะแต่หนาวแต่เช้าหนาวเช้าหนาวอยู่ ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้คงต้องกินยาทำใจเลยเนาะ เพราะว่า มี สี่ศูนย์หนึ่ง มา สี่หนึ่งหนึ่ง เนาะ โห รัฐบาล สามศูนย์หกศูนย์ ครับ สามห้าหกห้า ครับ สามเจ็ดหกเจ็ด ครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ ก็เอาศูนย์มาเพื่อเล่นสามตัวนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก ห้า แล้วก็ ศูนย์ หก เจ็ด ครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้ก็ได้แนวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม